แฟนซีที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นแต่ว่าอยากจะเล่นเนี่ยมันมี plan ในหัวมั้งแบบว่าจะทำอะไรในอนาคต
ฟาดแซ่ลงเทียนอะไรอย่างเงี้ยซาดิสนิดนึง
น้องปานครับวันนี้รู้ไหมว่าเรามางานอะไร
งานของ Penthouse ประกวด Penthouse
Penthouse Fancy Night น้องป่านเคยแบบว่า Fancy กับแฟนสุดๆเนี่ย กิจกรรม Fancy กับแฟนสุดๆเนี่ยคือน้องป่านทำอะไรอยากจะให้ท่านผู้ชมรู้นิดนึง
Fancy ที่สุดอะค่ะอาจจะ เขินว่าพี่ <laughs> คิดไม่ออก
เคยเล่นแบบนางพยาบาลคุณหมอ อะไรอย่างงี้ปะ
ไม่เคย
อันแล้วประมาณนี้มีไหม
เคยแบบลอง in the car โอเค
เผาอินคา <laughs> เคยใส่พยาบาลไหม
โอ้ยไม่เคยหรอกถ้าเป็นบิกินี่โอเค
เออเอาแต่แต่ก็คือไม่ไม่ Fancy ใช่ไหมก็คือแบบว่า คือหนูคือหนูไม่ได้เล่นแบบเป็นเป็นเป็นละครเป็นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ได้เป็นโหไม่ถึงขั้นนั้นอะ
น้องโบเคยเล่นแบบ Fancy สุดๆกับแฟนเนี่ย ประมาณไหนละครนางทาสอะไรอย่างงี้ <laughs> แซ่
แซ่ด้วยโหดไปค่ะ
ไม่เคย
ไม่ไม่ซาดิสขนาดนั้นก็เอาเบาๆพอค่ะอืม
เบาๆยังไงแล้วที่ที่อยากได้ detail ครับเผื่อว่าคนดูเขาเอาไปเลียนแบบกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาที่แบบว่าดูสดใสซาบซ่าซาบซ่าอะไรอย่างงี้ดีกว่า
แล้วเราแนะนำให้อย่างนั้นโอเคไหม
ก็น่าจะลองเนาะ
น้องเมย์เคยทำอะไรที่ เป็น Fancy Fancy สุดๆกับแฟนมาก่อนไหมครับ
ก็อย่างเช่นใส่แบบชุดพวกแบบพยาบาลพวกแบบชุดซีทูก่อนที่แบบว่าจะแบบว่าอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะแฟนซี
อยากจะให้เล่าเรื่องราวที่เคยแบบแฟนตาซีกับแฟนมาก่อน
ไม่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 ค่อย ไม่มีอะค่ะพี่แฟนตาซีพี่อย่ามองสิอันนี้มันก็ไม่
ครับ อะไรแต่
นม
ไม่ ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ค่อยอะ
เล่นพยาบาลหมอ
อ๋อมีมีมีบ้างมีบ้าง
เป็นไง detail detail detail
detail ก็แบบว่าก็แอปว่าเป็นเป็นเป็นพยาบาลก็ใส่ชุดพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเข็มฉีดยาเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเหรอ
เออค่ะแล้วก็แบบว่าใส่ชุดสีขาวๆใช่ไหมคะก็ acting นิดนึงว่าจะฉีดจะฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุดชุดหมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
อ๋อมีอยู่แล้วค่ะก็ต้องมีเป็นชุดหมอพยาบาลนักเรียนอะไรอย่างเนี้ยก็ว่าไป
มีนักเรียนด้วยเหรอแล้วตอนตอนใส่นักเรียน
ไงแล้วก็ผูกผมตรงเนี้ย
แล้วเล่นแบบว่าคุณครูไม่ยอมแบบว่าให้เกรดหนู
ไม้เรียวเลยเอาไม้เรียวตีเลย
<laughs>